มาปอกเปลือกน้อยโหน่งกันนะคะทุกคน หรือว่าหมากตะโหลดบ้านเฮาเนาะ เปลือกก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ บางๆ ปอกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือผลที่สุกแล้วนะคะ ร้อนร้อน โอ้กล้องกับกล้อง รักดีแต่เนาะ <laughs> จะได้กินวะเนาะ ด้านเทิงมันยังบ่อยากสุกปานใด แต่อันนี้สุกแล้วนะคะทุกคน รสชาติ หวานอยู่นะคะ แต่บ่หวานสู้น้อยหน่า นี่ด้านใน โอ้ย เอาออกจากไหนอะ ด้านในอะค่ะ เม็ดก็คล้ายๆเม็ด น้อยหน่าเลย โดยรวมแล้ว ก็แซ่บอยู่ค่ะ น้อยโหน่ง อุ้ย